สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ทรายจากจุฬาติวเตอร์นะคะ จะมาแชร์ข้อมูลดีๆ แล้วก็ตอบคำถามน้องๆที่สอบถามกันเข้ามาค่ะ มาติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับการเตรียมตัวในการสอบ IELTS นะคะ ว่าเราควรจะเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ดี สอบตอนไหนดี จริงๆอ่ะพี่สายแนะนำว่าอยากจะให้เริ่มสอบตั้งแต่ม.5 นะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะคะแนนของ IELTS เนี่ยเขาอยู่ได้ 2 ปี ถ้าเราสอบตั้งแต่ม.5 แล้วคะแนนเราโอเคแล้วเราก็สามารถรอใช้คะแนนตัวนี้ยื่นได้เลยนะคะ หรือว่าใครเนี่ยที่ยังไม่ค่อยพึงพอใจกับคะแนน ก็ยังมีเวลาให้เราได้เตรียมตัวอ่านหนังสือมากขึ้น ฝึกซ้อมมากขึ้น แล้วก็ไปสอบอีกครั้งได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะเริ่มเตรียมตัวกันตั้งแต่เนิ่นประมาณม.4 ก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆไปสอบตอนม.5 จะได้มีเวลาเผื่อๆไว้หน่อยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาติว IELTS กับเราที่จุฬาติวเตอร์นะคะ เรามี 3 แบบให้เลือกด้วยกันค่ะ แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นคอร์สกลุ่มย่อยค่ะ ที่สอนสดโดยติวเตอร์ของจุฬาติวเตอร์และอาจารย์เจ้าของภาษา อันนี้เป็นการสอนแบบรับรองผลด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากจะเรียนออนไลน์ ก็จะมีคอร์สออนไลน์ที่สอนโดยครูหลิงด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยน้องๆสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าอยากจะเรียนแค่บาง part หรือว่าเรียนแบบ full course ทุก part เลยเป็นการรับรองผลเหมือนกันค่ะ และแบบที่ 3 นะคะ เหมาะกับใครที่ตารางเวลาค่อนข้าง busy นิดนึงนะคะ ก็สามารถจะมาลงเรียนคอร์ส private หรือว่าตัวต่อตัวกับเราได้ค่ะ โดยที่น้องๆเนี่ยสามารถจะเลือกวันแล้วก็เวลาที่เรียนเองได้นะคะติวเตอร์ทุกท่านของเราเนี่ยจบการศึกษาขั้นต่ำปริญญาโทเลยค่ะ การสอบนะคะมีเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะคะ เลือกทางที่ดีที่สุดเลือกจุฬาติวเตอร์นะคะ